สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Fiber เน็ตบ้านแรงไฟเบอร์ออปติก ร้อยเปอร์เซ็นต์
บริษัท ซันเทค สตีลเวิร์ค จำกัด ผู้ผลิตหลังคาเมทัลชีทพร้อมฉนวน พี ยู โฟม
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับอาจารย์ก๊อฟถวัลย์ วงษ์สวรรค์นะครับในช่วง The Renovation on Tour วันนี้จะพาท่านผู้ชมไป on tour นะครับดูผลงานการออกแบบที่น่าสนใจในการปรับบ้านไม้เก่ามาเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนที่จังหวัดบึงกาฬไปพบกับพี่ขาบสุทธิพงศ์สุริยะกันเลยครับ
เป็นการนำเรื่องของความชอบศิลปะการออกแบบมารับใช้บ้านเกิดที่ชุมชนเล็กๆในจังหวัดบึงกาฬครับ การที่เราจะออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องมองเรื่องขององค์รวมหรือไม่ก็ธีมคอนเซปต์ก่อนที่พิพิธภัณฑ์นี้นะครับมันเป็นสิ่งที่บอกได้เลยนะครับว่าต้องทำชื่อขาบสุทธิพงศ์สุริยะนะครับเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬครับ ผมจะเริ่มต้นในการพัฒนาตัวบ้านไม้อีสานในพื้นที่ดินประมาณเกือบสี่ไร่นะครับอย่างแรกก็คือหนึ่งตัวบ้านที่ถูกปรับเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านหลังนี้เราเอาเรื่องการออกแบบมาปรับเปลี่ยนในแต่ละห้องแต่ละมุมมองแต่โครงอาคารไม้ยังคงเดิมนะฮะแค่เอาเรื่องศิลปะการออกแบบมาจัดการ และส่วนที่สองเนี่ยก็มาดูในพื้นที่ที่จะทำให้ชาวบ้านนะครับมีการนำเสนอในเรื่องของวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานจักสานงานทำอาหารในส่วนที่สามก็เป็นส่วนที่เรียกว่าตลาดชุมชนนะครับก็เป็นสวนยางพาราแล้วก็ปรับพื้นที่ป่ายางให้เป็นตลาดชุมชนและส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นส่วนที่เรียกว่าพื้นที่ศิลปะก็มีกราฟฟิตี้พญานาคที่อยู่รอบหมู่บ้านประมาณหนึ่งร้อยตนอันที่สองก็คือประติมากรรมพญานาคสองส่วนนะครับส่วนหัวก็หมายถึงประเทศลาวส่วนท้องและก็ส่วนหางก็หมายถึงประเทศไทย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเราใช้เรื่องของคู่สีเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ที่เป็นสีเขียวเราก็ใช้ตัวพิพิธภัณฑ์ชุมชนเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยอันที่สองคือเราใช้สีม่วงเพราะเป็นสีของจังหวัดบึงกาฬฉะนั้นถ้าเห็นพื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีสองสีเนี้ยในการนำเสนอครับ สิ่งที่มันมีความหมายและมีคุณค่าก็คือที่เนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่ใช้เรื่องของศิลปะมาออกแบบเป็นเรื่องของกราฟฟิตี้พญานาคมันทำให้พื้นที่ที่อยู่ในที่ห่างไกลความเจริญกลับกลายเป็นพื้นที่สปอตไลท์ของโลกเลยที่นี่นะครับได้รับสองรางวัลออสการ์โลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และนี่คือเนื้อหาสาระทั้งหมดนะครับที่ผมพาท่านผู้ชมไป on tour นะครับดูงานที่น่าสนใจติดตามพวกเราได้ในรายการบ้านและสวน The Renovation ทุกวันอาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาที่อมรินทร์ทีวี เอช ดี แห่งนี้วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.